คุณผู้ชมคะสักนิดนึงนะคะหลังจากที่วลาดิเมียร์ปูตินนะคะพบกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนเนี่ยนะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็น่าจะเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะตอกย้ำเรื่องของการมีมหาอำนาจหลายขั้วเพราะอะไรเพราะว่าเขามีการประกาศค่ะคือทางรัสเซียเนี่ยเขาประกาศเลยว่าหลังจากนี้เขาจะผลักดันสกุลเงินหยวนซึ่งเป็นสกุลเงินของจีนนะ
ค่ะ
แล้วใช้เป็นหลักในการค้าระหว่างประเทศด้วย
ไม่ใช้ดอลลาร์แล้วนะ
ไม่ใช้ดอลลาร์แล้วค่ะคือจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยกับจีนเขาก็มีความสัมพันธ์นะคะในการที่จะคบค้าสมาคมกันด้านการค้ามานาน
อา ค่ะ
แล้วรัสเซียเองเนี่ยเขาก็ใช้สกุลเงินหยวนในการค้าต่างประเทศเนี่ยมาสักพักละแต่ว่าในการที่พบปะกันครั้งนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะมีการลงนามแล้วก็ประกาศกันเต็มที่เลยว่าต่อไปเนี้ยสกุลเงินหยวนเนี่ยจะเป็นสกุลเงินหลักเท่านั้นดอลลาร์ไม่ใช้โอ้โหนี่ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะคะเรื่องของมหาอำนาจหลายขั้วที่ทั้งจีนแล้วก็รัสเซียบอกว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่ณตอนนี้นะคะด้านประธานาธิบดีปูตินค่ะก็ยังให้ความสำคัญกับการสนับสนุนสกุลเงินหยวนของจีนเขาบอกว่าเขาจะผลักดันการใช้สกุลเงินหยวนนะเป็นสกุลเงินหลักในการติดต่อการค้าแล้วก็ธุรกรรมค่ะระหว่างรัสเซียกับประเทศต่างๆในทั้งเอเชียแอฟริกาแล้วก็ละตินอเมริกาด้วยแล้วเขาก็มั่นใจว่ารูปแบบการชำระเงินด้วยเงินหยวนเป็นหลักเนี่ยจะขยายวงกว้างการค้าระหว่างประเทศคู่ค้าของรัสเซียแล้วก็คู่ค้าของเขาในประเทศที่สามด้วยคือจะไม่ได้ใช้แค่เฉพาะรัสเซียกับจีนนะคือลามไปถึงนี่เลยค่ะแอฟริกาแล้วก็ละตินอเมริกาด้วยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเขามีความพยายามที่จะลดค่าเงินดอลลาร์ของเศรษฐกิจและก็การค้าต่างประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในการประกาศเปลี่ยนสกุลเงินสำหรับการค้าระหว่างประเทศด้วยโดยเฉพาะการส่งออกพลังงานก็ให้เป็นเงินรูเบิลนะคะโดยให้เหตุผลว่าการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐแล้วก็ชาติตะวันตกต่อการบุกยูเครนของรัสเซียเนี่ยแหละ
อืม อืม ค่ะ ขณะที่การค้าระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยก็ถือว่าพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีเดียวกันกับที่รัสเซียบุกยูเครน เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งในสาม ซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรที่ปูตินบอกนี่แหละค่ะ โดย สองในสาม เนี่ยของการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะ ก็มีการดำเนินการด้วยสกุลเงินประจำชาติ ก็คือเงินหยวนกับเงินรูเบิล
อืม
และข้อมูลล่าสุดจากธนาคารแห่งรัสเซียก็แสดงให้เห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเงินหยวนกลายเป็นผู้เล่นหลักในการค้าต่างประเทศของรัสเซียไปแล้วค่ะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเงินหยวนถือว่ามีส่วนแบ่งในการชำระเงินนำเข้าของรัสเซียเพิ่มขึ้นจากช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ พอมาถึงช่วงปลายปีเพิ่มเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ต้องยอมรับนะคะว่าเวลามีการค้ากันระหว่างประเทศเนี่ยเราก็จะใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักนะคะแต่ว่านับจากนี้ค่ะแน่นอนว่าสหรัฐเนี่ยคว่ำบาตรทางรัสเซียนะคะรัสเซียก็เลยบอกว่าถ้างั้นลงนามเจรจากับจีนอย่างจริงจังแล้วก็ประกาศใช้สกุลเงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกับในรัสเซียเองหรือว่ากับประเทศคู่ค้าอื่นๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ